<laughs> ไปดิ เดินไป ลุย ไป <laughs> เออแสงสี ไปเลย ลุย นี่ เออแปดสองสี่ อ่ะดูอะไรดูไป นี่ไงรถไฟโอ้ป้อน นี่รถไฟมหาชัยป่ะ <laughs> มหาชัยป่ะ รถไฟอะไรอารันหรือเปล่า เฮ้ยรถไฟอารันหรือเปล่าคลองลึกอ่ะ ไปดูดิ ใช่เปล่ารถไฟคลองลึก นี่ไง ใช่ด้วย นี่ นี่กรุงเทพอรัญเนี่ย คันนี้ที่เราเราไปดูที่
น้องก็จากโรงเรียน
เออลงรถจักรธนบุรี
เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสาม
นะ เจ็ดหนึ่งสามไปดูดิใช่เปล่าใกล้ๆไป ไปเลย เออเจ็ดหนึ่งสามยิงด้วย อันไหน
เจ็ดหนึ่งห้า
เออนี่เจ็ดหนึ่งห้านะ
เฮ้ยจับซากุระ
เออดอกซากุระเหรอ อันนี้จอดที่สถานีอะไรเนี่ยตอนเนี้ย กรุงเทพหัวลำโพงเนี่ย เจ็ดหนึ่งห้า มาดูข้างหลังไหม เฮ้ยเขาขนไม้ด้วยน่ะเห็นป่ะ ปืนน่ะนู่น
ใช่คืน
แต่จริงๆมันเป็นไม้หมอนรางรถไฟเก่าเนี่ย เนี่ยเขาเอามาทำเป็น
อาวิน
ฐาน เชื้อเพลิงไฟไงป้อนนู่นเขาเขียนชื่อป้อนน่ะ เนี่ยใช่ป่ะ เขาเขียนชื่อป้อนเนี่ย เออ เขาเขียนชื่อป้อนนะเนี่ย
นี่ไง
<laughs> เขาว่าอะไรเต็มเลยหมดเลยว่ะ นู่นเขาว่าอะไรเต็มไปหมดเลย
ถ่ายให้หน่อยหน่อยดูกัน
เออเดี๋ยวถ่ายให้มีที่ไหนบ้าง
เกียร์
เฮ้ยกีห้าเหรอ เออกีห้า
เฮ้ยรถ ไอ้
ไหนไหนรถไฟโอ้โหใครวาดเนี่ยสวยมากเลย ข้างล่างก็มีโห
ไอ้ส้ม
อะไรอ่ะ
ไอ้ส้ม
อาซ่อมอ่ะเออ
ดี อี เอ
ไหนอ่ะ
หนุน
โอ้ เยอะไปหมดเลยเนี่ยคนวาดสวยมากเลย
โตเกียว
เอาเกียวอีกเหรอ
นั่นก็โตเกียว
เออแดวูด้วยนั่นน่ะ
ไหนเดว
นี่ไงนี่แดวูนี่ ข้างบนน่ะ โอ้ เพียบเลย เฮ้ย
เอ็ม อาร์ ที
ไหน
เอ็ม อาร์ ที
เออ
ไม่ใช่
ใช่ บี ที เอส <laughs> เออเพียบเลยอ่ะ ใครเขียนบ้างเนี่ย
เฮ้ยมีคน
เออนิปปอนอีกแล้วเหรอ เออถ่ายถ่ายถ่ายโอ้โหนิปปอนเลยอ่ะเย้ ตอนคืนน่าจะสวยนะป้านะ
ใช่
เออ โอ้มีทุกสายเลยป้อน
มีกี่สายอ่ะ
เออ อันนี้คือทั้งหมดเนี่ยอันนี้คือทั้งหมด
นี่ก็คือ
อันนี้คือสายเหนือ อันนี้ตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้ตะวันออก เอออันนี้สายใต้เนี่ย
อันนี้
อันนี้สายใต้
นี้รวม
ฮะ
นี้รวม
อ่ารวมไง แผนผังสถานีกรุงเทพ ใช่คันที่เราดูป่ะตอนนี้
ใช่
เออ
แปซิฟิก รถจากอะไรนะ
<laughs> เอออะไร
รถน้ำมัน
รถน้ำมันเหรอแล้วมีอะไร
รถ อันนั้น พี อี เอ อันนี้ฮันซัม
นี่ นี่ตอนคืนเป็นไง เออสวยเลย เออ เออ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงลำโพงเหรอลูก